ว้าวดุสิตธานีมาแล้วค่ะ
นี่เตียงสองเตียง นิชิอาร์ตี้ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่โรงแรมดุสิตธานีหัวหินนะครับผม เดี๋ยววันนี้นะครับดิวกับพี่อาร์ตี้จะพาไปทำ room tour กันนะ ไปดูว่าห้องพักของเรานะครับผมหน้าตาเป็นยังไงแล้วนอนกันยังไงนะครับผม ตอนนี้เราสองคนนะครับผมพี่อาร์ตี้กับดิวนะก็คือมาถึงก่อนเขาก่อนใครเลยนะ น่าจะเป็นแบบกลุ่มแรกๆเลยที่มาถึงโรงแรมดุสิตธานีหัวหินก่อนเพื่อนเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูล็อบบี้แล้วก็รอบๆบริเวณโรงแรมแล้วก็พาไปดูห้องนอนกันนะครับผมว่าหน้าตาเป็นยังไงนะ ไปกันเลยครับผม
우회전 taking a right to join a lane. 눈치 보면서 들어가 할 때 찾아. 나머진 바빠 계속 레인 바꾸는 사람들 yeah. 시간만 지나가 자신감 가지고 해봐 그냥 천천히.
ว้าวดุสิตธานีมาแล้วค่ะว้าว เฮ้ยเตียงดูดวิญญาณเวอร์น่ะ สวยงาม มองลงไปก็เจอสระน้ำเจอทะเลตรงนี้มานี่มาดูทะเลมาดูทะเลก่อนเปิดออกมา ทะดา นี่ค่ะสวยงามมากเลยดูสิ ฮัลโหลหัวหิน สวยๆเธอว่าเขาเซ็ตเวทีตรงไหนตรงนั้นแหละ
ไม่รู้เลยอ่ะ
เออเขาเซ็ตเวทีเลยเนาะ
นี่เตียงสองเตียง นิชิอาร์ตี้
เลิศแต่ชอบจังเลยชอบวิวเธอสวยงามมากนอนสองเตียงแบบนี้เลยค่ะเดี๋ยวเรานอนให้ดูนะคะ
ภาพห้อง เลิศเลิศ เออ
เลิศจังเลยชอบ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 สนุก สวยงามวิวก็สวยโรงแรมก็สวยอยู่ที่หัวหินชะอำใสๆ เดี๋ยวจะนั่งไลฟ์ตรงนี้มีแอปเปิลด้วยค่ะแอปเปิลอาบยาพิษให้หล่อนกิน นั่งไลฟ์ตรงนี้สวยๆได้เลยไปดูตู้สิตู้มีอะไรเดี๋ยวเราก็จัดเซ็ตกระเป๋าเลยนะเพราะว่าเราอยู่ที่นี่3คืนเลยใช่ไหม
ใช่ อืมอือฮึอือฮึ
3 คืนคืนนี้คืนพรุ่งนี้ มี bathrobe สวยๆนี่ไงนี่เลย bathrobe กระเป๋าตรงนี้มีอะไรคะไม่มีอะไรค่ะไว้แอบเป็นผู้ชายเข้ามาเนี่ยแต่ ยังไม่เลยจะเล่นค่ะ สวยๆมีตู้เซฟไปดูห้องน้ำยังไปดูห้องน้ำก่อน
ไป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 
ห้องน้ำ ไม่มีอะไรแล้วไปแบบนี้แล้วค่ะ
มีสายฉีดก้น
ถูกต้อง
เออ
ถูกต้องชอบมากเลยชอบ ห้องน้ำเก๋ไก่ แล้วก่อน
อันนี้คือ shower
shower กระจกแล้วก่อนนะไฟเปิดตรงไหนเธอเปิดไฟซิฉันหาไฟไม่เจออ้าว สวยๆค่ะมี shower ด้วยขอเข้า shower ก่อนนะ ขอเหมือนแคทริน่าเกรย์ก่อนจับมือ
เออ
shower สวยๆ ชอบมากเลยถูกใจ ถูกใจมาก
นี่เป็น bathtub
ใช่ เมื่อกี้นะตอนเช็คอินก็มีปัญหานิดหนึ่งเนาะเพราะว่าฝนตกอินเทอร์เน็ตล่ม
อินเทอร์เน็ตล่มนิดหน่อย
ใช่เขาก็เลยบอกว่า แล้วเราเต็มแล้วด้วย
อือฮึ
คือเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะเอาผ้าเช็ดตัวมาให้ มาดูมินิบาร์ว่ามีอะไรบ้าง มีน้ำดื่ม ขนมนมเนยก็เก๊กก็เก๊กก็เก๊ก ตู้เย็นหูถูเต็มเลย ตรงนี้เสียตังค์ครับ เดี๋ยวเราก็กินน้ำก๊อกเอา <laughs> เสียตังค์มากระเป๋า3ใบค่ะ
อืม
ก็ get ready เตรียมตัวกับการแข่งขัน Swimsuit Competition ที่หัวหินนางงามก็จะมาถึงวันที่ 16 แล้ววันที่
อืม
17 ก็ชุดว่ายน้ำฉันว่า 16 เขาน่าจะซ้อมกันนะ เราน่าจะได้ดูซ้อมใช่ไหม
อืม เราอยู่ตรงระเบียงเราก็เห็นนะเวลาเขาซ้อมกันอะ
โอ้แน่นอนจ้า
ตรงนี้คือเห็นเลยอะ
ใช่เห็นหมดเลย แล้ว 17 ก็ชุดว่ายน้ำแล้วก็ after party มีพี่เจ เฮฮัลเลฮัลเลวังกา
เออ
คนละเพลงค่ะ <laughs> แล้วก็อะไรนะ เขาจะมีวอลเลย์บอลชายหาดหรือเปล่า น่าจะมีใช่ไหม
น่าจะมี
ใช่วอลเลย์บอลชายหาดตรงนี้เก๋ๆกิจกรรมแน่น อาหารเพราะดนตรีอร่อยเอ้ยไม่ใช่
อาหาร
อาหารอร่อยดนตรีเพราะงงไปหมดแล้วสลวนมากเลย
เออ
jet lag ป่ะ แล้วก็สิ่งสำคัญคือมีกระจกไง
เลิศ
ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝาก Subscribe นะครับ ช่อง dewchatchai นะครับ ช่อง Arty Universe แล้วก็พัฒนาไซเดอร์ด้วยนะ ขอบคุณมากเลยครับผมอ่ะเดี๋ยวจัดห้องก่อนดีกว่า แล้วเดี๋ยวมา ต้อนรับสาวงามพรุ่งนี้กันเนาะ บ๊ายบาย
ได้เลย